การพัฒนาสื่อมัลติมีเดีย เรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 การนำเอาเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนตามแผนการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2560 การจัดการศึกษาโดยใช้สื่อมัลติมีเดีย จึงเป็นสื่อประเภทหนึ่งที่ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น เนื่องจากมีคุณสมบัติในการนำเสนอรูปแบบที่มีความหลากหลาย ได้แก่ สื่อมัลติมีเดียเพื่อการเรียนการสอน สื่อวีดิทัศน์ ประกอบกับการบรรยายของผู้สอนในชั้นเรียน และสื่อสำหรับผู้เรียนนำไปใช้ในการเรียนรู้ด้วยตนเอง ทำให้มีการนำสื่อมัลติมีเดียมาประยุกต์ใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนอย่างแพร่หลาย จากการสังเกตการสอนและบันทึกหลังสอน ในการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมา ส่วนใหญ่ใช้การบรรยายเนื้อหาและยกตัวอย่างประกอบ และได้พบปัญหาจากการใช้วิธีการสอนแบบบรรยายคือ นักเรียนยังขาดความเข้าใจในเนื้อหาด้านทฤษฎี ทำให้ส่งผลต่อการปฏิบัติงานยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร และการอธิบายโดยใช้สื่อประเภทรูปภาพ ทำให้ผู้เรียนขาดความกระตือรือร้น ไม่มีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอนเท่าที่ควร ผู้เรียนที่อยู่หลังห้องไม่สามารถมองเห็นรูปภาพได้อย่างชัดเจน ผู้วิจัยจึงสนใจที่จะพัฒนาสื่อมัลติมีเดียในรายวิชาการงานอาชีพสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วัตถุประสงค์การวิจัย 1. เพื่อพัฒนาและหาประสิทธิภาพของสื่อมัลติมีเดีย 2. เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเทียบกับเกณฑ์ร้อยละ 80 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียน วิธีดำเนินการวิจัย ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่างคือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดสระไม้แดง ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จำนวนทั้งสิ้น 24 คน โดยเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบเฉพาะเจาะจง เครื่องมือวิจัย เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยประกอบไปด้วย 1. แผนการจัดการเรียนรู้ 2. สื่อมัลติมีเดียเรื่องหนูปลูกผักสวนครัว 3. แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และ 4. แบบประเมินความพึงพอใจ โดยมีขั้นตอนการสร้างและหาคุณภาพของเครื่องมือดังนี้ 1. แผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้สื่อมัลติมีเดียเรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 1.1 ศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี เอกสาร และตำราเรียนวิชาการงานอาชีพ 1.2 ศึกษาจุดประสงค์การเรียนรู้ เนื้อหา เพื่อกำหนดแผนการจัดการเรียนรู้ และกำหนดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกัน และแผนการจัดการเรียนรู้จำนวน 1 แผน 1.3 เขียนแผนการจัดการเรียนรู้ โดยยึดตามรูปแบบแผนการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนวัดสระไม้แดง 1.4 นำไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบความสอดคล้องของเนื้อหา และนำมาปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำ 2. สื่อมัลติมีเดียเรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว สื่อมัลติมีเดียที่พัฒนาขึ้นนี้ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง 2560 โดยผู้วิจัยได้พัฒนาเป็นสื่อวิดีโอ ภาพการ์ตูนเคลื่อนไหว ประกอบเสียงและคำบรรยาย นำไปไว้บนแพลตฟอร์ม YouTube ในการสร้างสื่อมัลติมีเดีย ผู้วิจัยได้ดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ 2.1 ศึกษาหลักสูตร แนวคิด ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาสื่อมัลติมีเดีย 2.2 วิเคราะห์เนื้อหา สาระการเรียนรู้ และวัตถุประสงค์ในรายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี 2.3 ออกแบบรูปแบบการนำเสนอเนื้อหา สร้างสตอรี่บอร์ด ให้สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว และสร้างสื่อมัลติมีเดียโดยใช้โปรแกรม Canva 2.4 นำสื่อมัลติมีเดียที่สร้างขึ้น เสนอต่ออาจารย์ที่ปรึกษา แก้ไขข้อบกพร่องตามคำแนะนำ และนำสื่อมัลติมีเดียไปให้ผู้เชี่ยวชาญจำนวน 3 ท่าน พิจารณาตรวจสอบความถูกต้องเหมาะสม และปรับปรุงแก้ไข 2.5 นำไปทดลองเพื่อหาประสิทธิภาพของสื่อมัลติมีเดียดังนี้ 2.5.1 การทดลองแบบเดี่ยว โดยทดลองกับนักเรียนจำนวน 3 คนที่ไม่ใช่กลุ่มตัวอย่าง โดยผู้วิจัยชี้แจงให้ทราบถึงขั้นตอนการเรียนด้วยสื่อมัลติมีเดีย จากนั้นทดลองเรียนในเนื้อหาทีละหัวข้อจนครบ ขณะทำการทดลอง ผู้วิจัยได้สังเกตเพื่อหาข้อบกพร่อง พร้อมทั้งคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้สื่อมัลติมีเดีย นำเอาปัญหาและข้อบกพร่องที่พบ มาปรับปรุงแก้ไขเพื่อทำการทดลองในกลุ่มตัวอย่างต่อไป 2.5.2 การทดลองแบบกลุ่ม นำสื่อมัลติมีเดียเรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว ที่ปรับปรุงแก้ไขแล้วไปทดลองกับกลุ่มตัวอย่างจำนวน 10 คน ที่ไม่ใช่กลุ่มตัวอย่าง และทำการทดลองเช่นเดียวกับการทดลองแบบเดี่ยว หลังจากนั้นนำมาปรับปรุงแก้ไข 2.3 2.5.3 การทดลองแบบภาคสนามกับกลุ่มตัวอย่าง คือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดสระไม้แดง ที่กำลังศึกษาอยู่ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 24 คน เพื่อหาประสิทธิภาพของสื่อมัลติมีเดีย 3. แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การสร้างแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว เป็นแบบปรนัยชนิดเลือกตอบ 4 ตัวเลือก จำนวน 25 ข้อ ตามขั้นตอนดังนี้ 3.1 ศึกษาตำราและเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการวัดและประเมินผลการสร้างแบบทดสอบ 3.2 ศึกษาตัวชี้วัดและสาระการเรียนรู้ 3.3 สร้างข้อสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตร โดยครอบคลุมตามสาระการเรียนรู้ พร้อมจัดทำโครงสร้างของข้อสอบจำนวน 25 ข้อ เป็นแบบปรนัย ชนิดเลือกตอบ 4 ตัวเลือก โดยวิธีการตรวจให้คะแนน ถูกได้ 1 คะแนน ผิดได้ 0 คะแนน 3.4 นำแบบทดสอบที่สร้างขึ้น เสนอให้กับอาจารย์ที่ปรึกษาตรวจสอบสำนวน ภาษา และความสมบูรณ์ของเนื้อหา ปรับปรุงแก้ไข และเสนอต่อผู้เชี่ยวชาญ 3 ท่าน เพื่อตรวจสอบความเที่ยงตรงตามเนื้อหา 4. แบบประเมินความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อสื่อมัลติมีเดียเรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว 4.1 ศึกษาทฤษฎีวิธีการสร้างแบบทดสอบความพึงพอใจ จากเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับความพึงพอใจ เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างแบบสอบถามความพึงพอใจ 4.2 สร้างแบบสอบถามความพึงพอใจต่อสื่อมัลติมีเดียเรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว มีลักษณะเป็นแบบมาตราส่วนประเมินค่า โดยใช้เกณฑ์ประเมิน 5 ระดับดังนี้ มากที่สุด มาก ปานกลาง น้อย น้อยที่สุด โดยกำหนดเกณฑ์ความแปลความหมาย ดังนี้ พึงพอใจมากที่สุด พึงพอใจมาก พึงพอใจปานกลาง พึงพอใจน้อย และพึงพอใจน้อยที่สุด การเก็บรวบรวมข้อมูล 1. เตรียมสถานที่ในการทดลองสื่อมัลติมีเดียเรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดสระไม้แดง 2. ก่อนทดลอง ผู้วิจัยได้ดำเนินการติดตั้งไฟล์สื่อมัลติมีเดียเรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ลงในคอมพิวเตอร์ และตรวจสอบการใช้งานของสื่อมัลติมีเดีย 3. ผู้วิจัยปฐมนิเทศผู้เรียน โดยชี้แจงและทำความเข้าใจให้นักเรียนทราบถึงรายละเอียดต่างๆ ในการสอนโดยใช้สื่อมัลติมีเดีย เรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว และให้ทำแบบฝึกหัดเพื่อเก็บคะแนน 4. ผู้วิจัยดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยสื่อมัลติมีเดียเรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ใช้เวลาทั้งสิ้น 4 สัปดาห์ สัปดาห์ละ 1 คาบ รวมทั้งหมด 4 คาบ และให้ทำแบบฝึกหัดเพื่อเก็บคะแนนในแต่ละสัปดาห์ 5. หลังการเรียนด้วยสื่อมัลติมีเดีย ให้ผู้เรียนทำการทดสอบหลังเรียน และทำการประเมินความพึงพอใจ 6. เก็บรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลในครั้งนี้ แบ่งออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่ 1. หาค่าสถิติพื้นฐาน ได้แก่ ร้อยละ ค่าเฉลี่ย และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของคะแนนที่ได้จากแบบประเมินความพึงพอใจ 2. วิเคราะห์หาประสิทธิภาพสื่อมัลติมีเดียตามเกณฑ์ 80/80 ตามสูตรการหา E1 E2 3. วิเคราะห์เปรียบเทียบความแตกต่างของคะแนนเฉลี่ยก่อนและหลังใช้สื่อมัลติมีเดีย ใช้สถิติทดสอบ T-test สรุปผลการวิจัย ผลการวิจัยสรุปได้ดังนี้ 1. ผลการพัฒนาการหาประสิทธิภาพของสื่อมัลติมีเดียเรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 1.1 ผลการพัฒนาสื่อมัลติมีเดียเรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว ตัวอย่างของการพัฒนาสื่อมัลติมีเดีย แสดงดังภาพต่อไปนี้ 1.2 ผลการหาประสิทธิภาพสื่อมัลติมีเดียเรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ตารางที่ 1 ประสิทธิภาพของสื่อ จากตารางที่ 1 พบว่า การหาประสิทธิภาพของสื่อมัลติมีเดียเพื่อการเรียนรู้ในรายวิชางานอาชีพและเทคโนโลยีสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 24 คน การหาค่าประสิทธิภาพของสื่อมัลติมีเดียเรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี มีค่าเท่ากับ 83.67 ทับ 89.00 2. ผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนด้วยสื่อมัลติมีเดียเรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เทียบกับเกณฑ์ร้อยละ 80 ตารางที่ 2 คะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนด้วยสื่อมัลติมีเดียเรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี เทียบกับเกณฑ์ร้อยละ 80 จากตารางที่ 2 พบว่าเมื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนด้วยสื่อมัลติมีเดียเรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี พบว่ามีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 89 ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้ร้อยละ 80 อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติระดับ .05 3. ผลการศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่มีต่อสื่อมัลติมีเดียเรื่อง ตารางที่ 3 ผลการศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อสื่อมัลติมีเดีย จากตารางที่ 3 พบว่าความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อสื่อมัลติมีเดียเรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี โดยภาพรวม นักเรียนมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด อภิปรายผลการวิจัย 1. ผลการพัฒนาและหาประสิทธิภาพของสื่อมัลติมีเดียเรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 พบว่า มีประสิทธิภาพเท่ากับ 83.67 ทับ 89 อาจเป็นเพราะผู้วิจัยได้ศึกษาสาระการเรียนรู้จากหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 วิเคราะห์จุดประสงค์การเรียนรู้ และสังเคราะห์เนื้อหามาพัฒนาเป็นสื่อมัลติมีเดีย สอดคล้องกับปิยวรรณ และสุจิตรา 2565 ที่พัฒนาบทเรียนสื่อมัลติมีเดียเพื่อการเรียนรู้ภาษาจีนสำหรับผู้เรียนระดับต้น มีประสิทธิภาพเท่ากับ 81.63/80.25 เนื่องจากมีการพัฒนาอย่างเป็นระบบ โดยศึกษาหลักการทฤษฎี รวมถึงวิเคราะห์ข้อมูลผู้เรียน วิเคราะห์เนื้อหา และแบ่งเนื้อหาออกเป็นตอนๆ เพื่อความเหมาะสมในการเรียนรู้ 2. ผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หลังเรียนด้วยสื่อมัลติมีเดียเรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีพบว่า หลังเรียนด้วยสื่อมัลติมีเดียเรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 89 ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้ร้อยละ 80 อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติระดับ .05 แสดงว่านักเรียนมีความสนใจในสื่อมัลติมีเดียเรื่องหนูปลูกผักสวนครัว ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของทัศนวลัย 2564 ที่ศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ที่เรียนด้วยสื่อมัลติมีเดียเรื่อง แหล่งอารยธรรมในทวีปเอเชีย ที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงขึ้น เพราะสื่อการเรียนรู้สามารถถ่ายทอดความรู้ทำให้ผู้เรียนมีความสนใจที่จะเรียนรู้ทำให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น 3. ผลการศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อสื่อมัลติมีเดียเรื่อง หนูปลูกผักสวนครัว ในภาพรวมพบว่านักเรียนมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด เนื่องจากการเรียนรู้ด้วยสื่อมัลติมีเดีย เป็นภาพการเคลื่อนไหว กระตุ้นความสนใจ นำเสนอเนื้อหาผ่านตัวละคร ทำให้เข้าใจเนื้อหามากขึ้น และเกิดความสนุกสนาน เช่นเดียวกับพรไพลิน 2562 ที่ศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อการเรียนด้วยสื่อการสอนมัลติมีเดีย วิชาคณิตศาสตร์ พบว่าผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน เข้าใจ และเรียนรู้ได้เร็วกว่าการเรียนแบบปกติ อีกทั้งยังเกิดความรู้ความเข้าใจในเนื้อหามากขึ้น และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ข้อเสนอแนะ 1. ควรสร้างสื่อมัลติมีเดียเพื่อการเรียนรู้ในรูปแบบอื่น เช่น แบบปฏิสัมพันธ์ แบบเกม และแบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เป็นต้น 2. ควรมีการศึกษารูปแบบการสอน หรือเทคนิคการสอนในรูปแบบอื่นที่สอดคล้องกับเนื้อหา 3. การเลือกใช้สื่อมัลติมีเดียที่เรียนร่วมกับการเรียนการสอนในชั้นเรียน สามารถผลิตสื่อมัลติมีเดียแล้วนำไปใช้กับผู้เรียนได้ทุกระดับความรู้